ยังไม่แต่งงาน ทำงานหาเงินให้แม่ เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดง นักร้องและนายแบบมากความสามารถ ที่หลายๆคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดี หนุ่มคนนี้เป็นดารานักร้องอารมณ์ดี เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจสาวๆเลยล่ะค่ะ สำหรับหนุ่มคนนี้โลดแล่นอยู่เส้นทางสายบันเทิงมาอย่างยาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงอย่างมากมาย หลายคนรู้จักเขาคนนี้เป็นอย่างดี สำหรับนักร้องหนุ่มสุดหล่อ จุดเริ่มต้นคือการเข้าประกวดรายการ True Academy Fantasia ซีซั่น 3 ด้วยความที่อยากสร้างฐานะให้กับครอบครัวได้อยู่กันสบายขึ้น และจากความสามารถของตนที่มีอยู่ในตอนนั้นคือการร้องเพลง จึงตัดสินใจเข้าสมัครเป็นนักล่าฝันของบ้าน AF ด้วยความมุ่งมั่นจนในที่สุด คนนี้สามารถคว้าแชมป์รางวัลชนะเลิศมาครอบครองได้สำเร็จ เติมฝันตนเองได้สำเร็จด้วยการทำให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุขอยู่สบายขึ้น โดยที่เขาเป็นคนดูแล ความโด่งดังของตุ้ยโลดแล่นอยู่ในแวดวงสนุกสนานจากวันนั้นกว่า 15 ปี มีผลงานละครหลากหลาย รวมถึงบทบาทการเป็นพิธีกรอีกด้วย ส่วนเรื่องแต่งงาน พอมันนานเข้าไป มันกลับกลายเป็นว่าผมไม่อยากมีครอบครัว ผมไม่อยากแต่งงาน ไม่อยากมีบุตร แต่ผมไม่ได้จะไม่ให้เกียรติกับผู้หญิงที่ผมคบอยู่ ได้เล่าว่าในสมัยก่อนผมอยากจะมีบุตร อยากจะแต่งงาน พอมันนานเข้าเรื่องราวกลับกลายเป็นว่า ณ จุดตอนนี้มันก็เลยทำให้สมองผมเปลี่ยนไป เลยว่าที่ผมไม่อยากแต่งงาน เพราะผมรู้สึกว่าผมเห็นคู่อื่นเขาแต่งงานกันใหญ่ สุดท้ายก็เลิกกัน หรือเพราะการที่ผมไม่อยากมีลูก เพราะผมรู้สึกว่าผมไม่ได้รู้สึกว่ามีลูกผมต้องพึ่งพาเขา และตุ้ยได้เล่าต่ออีกว่า ผมให้แม่ดูแลทุกอย่าง ยกเว้นอะไรที่เป็นหนี้จะเป็นชื่อผม แต่พอทุกอย่างทีที่ผ่อนหมดแล้ว ทุกอย่างต้องโอนไปเป็นชื่อแม่ เพราะว่าวันหนึ่งถ้าเรามีปัญหาอะไร เดี๋ยวเขาไม่มีบ้านอยู่ แต่ทุกอย่างนี้ผมมีเงินเก็บ ต้องยกเครดิตให้ยายน้อย บ้านทรัพย์สินคือเป็นของชื่อแม่ทั้งหมดเลย